สวัสดีครับนะครับสวัสดีชาวราศีกุมภ์นะครับในช่วงนี้มาพบกับอาจารย์อาร์มอีกเช่นเคยนะครับช่วงมูเตลูนะครับชาวราศีกุมภ์นะครับว่าเรื่องของดวงนะครับเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับก่อนที่เราจะไปฟังกันนะครับอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดการติดตามทุกคลิปทุกแนวทางดีๆแบบนี้จากอาจารย์อาร์มเรือนราชครูนะครับผม เอาเป็นว่านะครับก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่ม ไลน์ วี ไอ พี นะครับอย่าลืม แอด เอ็น อยู่ตองเก้าได้เลยนะครับหรือลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ชาวราศีกุมภ์นะครับในช่วงนี้ในเรื่องของหน้าที่การงานนะครับบอกได้เลยว่าจะมีงานเข้ามามากกว่าปกติแล้วก็มีปัญหาอะไรก็จะเหนื่อยมากกว่า เดิมนะครับจะเหนื่อยแล้วก็จะหนักใจมากกว่าเดิมแล้วว่าในเดือนนี้ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับชีวิตที่นะครับจะต้องเจอสิ่งใหม่ๆนะครับการงานใหม่ๆเรื่องใหม่ๆคนใหม่ๆลูกน้องใหม่ๆหรืออาจจะจะต้องแบบเจอสิ่งใหม่ๆแปลกๆใหม่ๆแล้วก็ ก็จะทำให้คุณเหนื่อยเพื่อเพื่อที่จะว่าจะต้องปรับตัวนะครับเข้ากับสิ่งนั้นๆนะครับแต่ก็ถามว่าจะเหนื่อยในช่วงแรกแค่นั้นแหละนะครับต่อไปคุณก็จะสบายนะครับส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยถือว่าแม้คุณว่าจะเหน็ดเหนื่อยอย่างมากเลยทีเดียวกับกับกับหน้าที่การงานนะครับแต่ในเรื่องของการเงินก็เหน็ดเหนื่อยเช่นกันนะครับบอกได้เลยว่าก็มีเงินเข้ามามากแต่ก็ใช้จ่ายมากเช่นกันก็จะอาจจะทำให้เหนื่อยนะครับแต่ว่ารายได้ก็หนักอยู่เช่นกันนะครับรายจ่ายก็หนักอยู่เช่นกันนะครับหากเช่นว่า จะวางแผนนะครับจะเริ่มต้นการเก็บเงิน หรือว่าลงทุนทำอะไรในช่วงนี้ในเรื่องของการเงินเนี่ยนะครับเกี่ยวกับการเงินก็ถือว่าถือว่าอยู่ในลำดับที่คุณจะก้าวกระโดดขั้นบันไดเลยก็ว่าได้นะครับแต่ก็ระวังให้ตกขั้นบันไดหน่อยแล้วกันนะครับช่วงให้ระมัดระวังหน่อยนะครับ ก็ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่ในเดือนนี้นะครับในเดือนกุมภาพันธ์นี้ถือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ราบรื่นบ้างไม่ราบรื่นบ้างก็ถือว่าเหมือนเป็นทางลูกรังนะขรุขระบ้างนะครับแต่โดยรวมแล้วถือว่าดีไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะครับสำหรับคนที่โสดนะครับบอกได้แล้วว่ามีปัจจัยนะครับเข้ามาหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเข้ามาเกี่ยวข้องคุณนะครับจะทำให้คุณนะครับบอกได้ว่าไม่สมหวังเลยทีเดียวในเดือนนี้นะครับสำหรับชาวราศีกุมนะครับชาวราศีกุมในเดือนนี้เรื่องของความความรักนะครับสำหรับคนที่โสดจะไม่ค่อยสมหวังสักเท่าไหร่นะครับ ส่วนในทริคที่จะต้องแก้ไขนะครับบอกได้เลยว่าอาอาจจะไปทำบุญนะครับเกี่ยวกับการไถ่ชีวิตนะครับเกี่ยวกับโคกระบือนะครับไถ่ชีวิตสัตว์ที่กำลังจะถึงฆาตอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็นอานิสงส์ทำให้ หนุนดวงนะครับเรื่องอุปสรรคที่จะต้องเจอนะครับทำให้ดีขึ้นแล้วก็ปัญหาที่มีอยู่ก็จะคลี่คลายแล้วก็ไปไปในทางที่ดีเลยก็ว่าได้นะครับส่วนในเรื่องของโชคลาภเนี่ยก็ถือว่าเป็นนักลงทุนได้ไหมถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ปานกลางนะครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ ลงทุนได้แต่ก็มีโอกาสที่จะโชคลาภก้อนโตหล่นทับคุณก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันนะครับส่วนใครที่นะครับก็อย่าไปซีเรียสมันนะครับทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่การกระทำของเราทั้งนั้นนะครับอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับอาจารย์ก็ขออวยพรให้ชาวราศีกุมนะครับโชคดีมีชัยทุกๆคนครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ